สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสตาร์ วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้อง ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะทุกคนคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะแนวทางนี้นะคะเจจัดทำขึ้น เพื่อเป็นการวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบนะคะก็รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ สำหรับคู่ที่ใจจับให้ก็คือการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่น สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้นะคะทุกคนแล้วก็ เลขเด่นประจำวันเนาะพี่น้อง ทุกคนเราไปดูวันที่ สี่ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะวันที่สี่นะคะใจให้เด่นศูนย์และเก้านะคะทุกท่านมาสอง เก้า สาม เก้า สี่พี่น้องเอิ้นควรให้เจ้าของก่อนพี่น้องค่ะมือนี้เลขใจเข้าหลุดหลายมือแห้งพี่น้อง ช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ทุกท่านใจอยากให้หยุดนะคะเริ่มหลุดวันแรก หยุดเลยค่ะทุกคนอีก สองสาม วันค่อยมาตามใหม่นะคะทุกคนไปเข้าไปดูหุ้นดูนอยก็ได้นะคะทุกคนช่วงไหนอันไหนเข้าก็ไปดูอันนั้นนะคะทุกคนเพราะว่าใจก็ทำต่อวันเก้าคลิปเลยนะคะทุกคนเลือกดูใน ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องมีทุกอย่างนะคะทุกคนมี นี้มีจีนมีห้างนะคะทุกคน มีนอยมี สามลาวนะคะทุกคนค่ะก็ไปดูได้นะคะช่วงไหนที่หลุด เอฟ ซี ก็หยุดพักผ่อนนะคะ วันนี้มาสอง เก้า สาม เก้า สี่พี่น้องมาเก้า สี่ สี่ เก้านะคะเก้า สามไม่ได้จับให้นะคะทุกคน เอาจงไว้เพิ่นออกพี่น้องเก้า สอง เก้า สี่นะคะ ต่อวันที่ห้านะคะ วันที่ห้านะคะจากที่ใจคำนวณได้วันนี้จะได้ตัวเด่นอยู่ที่สามและสองนะคะทุกท่าน เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะวันนี้จับได้ทั้งหมดแปดคู่นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนไม่ชอบให้ลองจับใหม่ดูได้นะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ สามค่ะสาม เก้า สาม สี่ สาม เจ็ด สาม หก สองค่ะสอง เก้า สอง สาม สอง สี่ สอง หนึ่งค่ะทุกคนประมาณนี้พี่น้อง มาดูคู่ตัวเด่นค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้นะคะคือสาม สอง สอง สามพี่น้องค่ะ ชอบหนึ่งคู่นะคะทุกคนใจชอบสามหกหกสามพี่น้องมักบ่จ้ามักก็ตามใจได้พี่น้องบ่มักผ่านได้จ้าพี่น้องค่ะ มาดูเลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่งนะคะเบิ้ลประจำวันคือหกหกกับหนึ่งหนึ่งนะคะทุกคนหกกับหนึ่งนี้ท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะพี่น้องทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนถ้าชอบก็ เอาไปใช้ได้เลยนะคะทุกคนค่ะค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ห้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆสุขสุขคนเนาะพี่น้องสวัสดีค่ะ